โอ้วิวมุมสูงนะคะทุกคน แปลงผักตาปีเตอร์ โอ้ได้กี่กิโลนี่พี่เจ๋วแกวะ
โอ้ประมาณสามโลสี่โลมั้ง
โหใหญ่มาก เก็บหายเดี๋ยวมวยลุ่มต้องคนดู ปาดผักฝรั่งปลูกนะคะ ดูตรงนี้นะคะทุกคน big one big big big
ขอบคุณนะคะที่คุณปลูกผักให้ฉันกิน
ปีเตอร์จะมาทำที่ยึดตรงนี้ เนี่ยค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปดูแบบที่วัดนะคะ ทำในเนื้อที่ที่เรามีเนื้อที่น้อยเนาะก็เลยทำแบบนี้ อันนี้ต้นลำไยนะคะเนี่ย โอ้เดี๋ยว
Let that one grow.
นี่อีก โอ้โหได้ไหมนี่ ลุก นี่ โอ้นะค้างผักฝรั่ง มีผักหลากหลายต้องประหยัดเนื้อที่หน่อยอะค่ะ ตำลึง นี่ โอ้โห น่าจะกระแด้งแล้วเขาเรียกกระแด้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ได้สี่ลูกนะคะทุกคน <laughs> นี่ already grow up <laughs> อันนี้ก็เป็นนี่ หัวไชเท้า อืม อันนี้ก็เป็นผักสวนครัว ต่อจากนั้นก็อันนี้ถุงดินนะคะ ถุงละร้อย ซื้อมาจากแม่โจ้การเกษตร <laughs> ไหนลองยกโชว์ดิ <laughs> หู หัวใหญ่มาก หัวไชเท้านะคะ ใหญ่มาก <laughs> โอ้โห
อันนี้อะไร
ดกมาก
หมอหนึ่ง
ครับ
ตาตา มันจะ ตาเปิดแกมันจะไม่
มันดก มันดก
เขาบอกมันมองไม่เห็น
ให้คุณยายต้ม บวบเลี้ยมแม่ บวบเลี้ยม
บวบเหลี่ยมแต่ว่าเหลี่ยมอย่างหนึ่งน่ะ มันผม
ผักชีนะคะ นี่เกิดแล้ว ได้สูตรมาจากคุณรีนัทนะคะ เนี่ยค่ะ ปีเตอร์ย้ายมาใส่กระถาง ก็ได้เยอะเลย ตอนนี้ก็ปลูกอย่างอื่นไปด้วยนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ต่อไปนี้มีแต่ผักชีทั้งนั้นหลังจากที่ เราไม่ค่อยได้ ประสบความสำเร็จในการปลูกผักชีสักเท่าไหร่นะคะ ไอ้ต้มก็รดน้ำผักใหญ่เลยวันนี้ตาปีเตอร์ไม่ค่อยสบายนะคะ เดินไม่ได้อีกแล้วค่ะ เป็นเกาต์หรือเปล่า แม่ระวังเด้อ
So, ah! <laughs>
โอ้วิวมุมสูงนะคะทุกคน แปลงผักตาปีเตอร์ มันก็จะมีอันนี้แหละที่ยากหน่อย โอ้ยเวียนหัวทำโยกเยกโยกเยก เนี่ยดูอ่ะทุกคนยังไปเก็บไม่ได้เลยเนี่ยกระมังเยอะๆเลยใหญ่ๆเลยนะทุกคนอุ้ยดูดิเนาะเนี่ยฮะโอ้โหได้กี่กิโลนี่พี่เจ๋วแกวะ
โอ้ประมาณสามโลสี่โลมั้ง
โอ้โหใหญ่มาก
แล้วก็จับแล้วก็จับมือซ้ายหนึ่งวัน ดูนะดูกี่วัน
เออ
ไป แล้วกลัวบ้านเลย
นี่นี่นี่เอา
โอ้ดอกมันดกจริงๆ ค่ะทุกคนรอบที่สามแล้วนะคะ รอบที่สาม ว่า นี่เห็นไหมดูในกล้องสิดูในในโทรศัพท์ดิ เอางูอีกแล้วโอ้ย
เข้าลงเข้าลง
ฝรั่งปลูกค่ะทุกคนไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะทุกคนเนี่ยนี่เก็บยังไม่หมดได้แค่กอเดียวโอ้โห
Yeah. Yeah. Come on, back up, little man.
ดูตรงนี้นะคะทุกคน โอ้ยดกมากๆเลยดกเหลือเชื่อ ป๊าด โอ้โหเนี่ยเต็มเลยนะคะ เขาดกมากดกมากหวานบิ๊กบิ๊กบิ๊ก จับค่อยๆสิครับคุณผู้ชาย เจ็บโอ้ยฝรั่งนี่เก็บผักไม่เป็นโอ้เป็นกำมังเลยค่ะทุกคน
ครับครับครับผม
ไหนไหนได้ได้เยอะไหมอ่ะ
เออเออ
เห็นไหมน่ะโอ้โห
พี่นาในนี้ได้เยอะไหมครับดูไงเนี่ย
ได้เยอะเลยนะเห็นไหมโอ้
ไม่มีมด ไว้ไว้ บ้านแก่เลยเนี่ยโอ้โหแก่ไว้จัง
เว้ยนี่มันไม่มันไม่ใช่แกนะพี่แจ๋วมันเป็นฟักใหญ่อยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
นี่นี่อีกฝักนึงนี่เห็นไหมเนี่ย
แจ๋ว
ไม่ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
แต่เอาไปต่อย
เอาไปต้มไง
มาพี่นายเราช่วยกันหาโน่นไงทางโน้นไงนู่นโอ้พี่นาย
ไปโชว์ตาปีเตอร์
อุ้
ครับ
ยมันกินนม
เนี่ย
ใครกินนมใครกินนม้
โอ เนี่ยพี่นายเห็นไหมลูก
ไปให้ต้มใช่ไหม
เออโอ้
โอ้นี่นี่พี่เจ๋อ
ใช่ใช่ใช่พวกนี้หนูเอ้ย
นู่น ปาดผักฝรั่งปลูกนะคะ
พี่นายครับ
เนี่ยค่ะทุกคน ฝักชอบมากเลยอันนี้ฝักใหญ่ยาวมาก ดูนั่นน่ะ หูย ขนาดเก็บทุกวันนะแต่อันนี้พวกนี้ไม่เห็นไงเพิ่งมาเห็น เยอะจริงอ้ำพี่เจ้าไปโชว์อีกไปโชว์อีก พี่เจ้า
เนี่ย คุณเห็นไหม
ว้าว
ผักเยอะมาก
เดี๋ยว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 
Yeah, more, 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 <laughs> more.
เก็บอีกเก็บอีกนะฮะเก็บอีกได้เยอะเลย
ขอบคุณนะคะที่คุณปลูกผักให้ฉันกินขอบคุณมาก
เนี่ยมันบอกไม่มี
<laughs> พอคือมา หน่อยขักหน่อยแถะ ต้องอะไรมายันค้ำไว้แล้วโอ้ย มันกินได้ยังเนี่ยมันเป็นถั่วอะไรเนาะนี่เนาะ ดูนะทุกคน นี่ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เก็บทีหลัง ลูกมันใหญ่เลยมั้งเหรอ ลูกมันใหญ่มากเลย
แล้วจุกก่อน
เดี๋ยวดูสุกก่อน
โอ้ โอ้เดี๋ยวมันสุกก่อนเนาะนิวตันว่ามันจะสุกไหมเนี่ย
แม่แม่แม่ก็รอ
ไม่ โอ้เอาไว้ให้กระรอก อ๋ออันนี้ไว้ให้กระรอกเหรออ๋อนิวตันบอกจะไว้ให้กระรอกอุ้ยน่ารักจังเลยปีเตอร์แกมาทำที่ยึดตรงนี้เออติดกำแพงเลยค่ะทุกคน
ไป
คุณปีเตอร์แกทำที่ยึดเอาไว้นะคะ อันนี้แหละเขาบอกว่าเป็นมะละกอไว้กินสุก นี่ค่ะ ลูกโตๆนั้นเลยนะเนี่ยอืม